สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเบิร์ตครับสวัสดีครับน้องลินครับ
สวัสดีครับพี่อ๋องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่เมืองทองธานีนะฮะมาดูรถ Maxus นะครับ V80 นะฮะคุณผู้ชมครับสวยงามมากๆเลยเป็นรถใหญ่ที่แต่งเข้ามาแล้วลงตัวมากๆเลยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยรถคันนี้ได้ช่างที่ฝีมือดีนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับน้องเบิร์ตนะครับเป็นเจ้าของรถคันนี้ด้วยที่เอารถใหญ่ขนาดนี้มาทำรถบ้านเอาแนวความคิดมาจากไหนครับ
V80 เริ่มต้นจากการติดตามดูใน
ครับ
YouTube
ครับผม
ครับเราก็ดูแล้วเราก็ชอบแอบชอบมา
ครับ
แล้วจังหวะดีที่ว่าเราบังเอิญเจอมีคนประกาศขายรถคันนี้
อืม
ครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้น
ครับ ครับ
ครับที่พอเราได้รถคันนี้มาเราก็จะมี
ครับ
target แล้ว
อือฮึ
ว่าเราจะต้องไปในทางนี้แล้ว
อ่าฮะ
ครับพอตอนแรกก็
อ๋อ
มองไว้หลายแบบ
อือฮึ
มองทั้งเป็น caravan เป็น camper van เป็นอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
อ่าฮะ แล้วทำไมถึงเปลี่ยนใจมาเป็นรถแนวนี้ครับ
ก็ รู้สึกว่าพอมันไปจบในคันเดียวอะครับ
ครับ
มันจะรู้สึกว่ามันจะมีความคล่องตัวสูง
อือฮึ
ครับแล้วเราก็เป็นครอบครัวที่มีลูกอีกสองคนเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะไปในทางนี้น่าจะสะดวกกว่า
อืม อืมอือฮึ
ครับพี่
ก็คือออกมาแล้วการตกแต่งภายในอย่างเงี้ย
ครับ
การออกแบบอย่างเงี้ย
ครับ
แบบนี้เราคิดมาเองใช่ไหมครับ
จริงๆจริงๆผมเป็นคนชอบดู
ครับ
ชอบศึกษาจาก YouTube เนี่ยแหละครับเป็นหลักเลย
ใช่ครับ ครับ
แล้วเราก็ปัจจุบันเราก็ดูไอเดียก่อนว่าเอ้ยเมืองนอกเขาทำกันแบบไหน
ครับอือฮึ
แล้วก็เราก็พยายามหาว่าไอ้รถยี่ห้อเนี้ย
ครับ ครับ
ที่ต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ในยุโรปหรือในจีนเนี่ยเขาที่เขาใช้กันเนี่ยเขาแต่งกันประมาณไหนเราพอเราได้แบบที่เรา
ครับ อืม
คิดคาดหวัง
ครับ
เราก็จะเริ่มมาหา YouTube
อ่าฮะ
หาคนไทย
อ่าฮะคนไทย
หา กูรู
ครับ
ครับที่
แล้วเราไปได้ช่างที่ไหนมาฮะ
ก็จะไปก็พอดีเจอเพจวงกลม
วงกลมอือฮึ
ครับก็เจอพี่ออฟ
อ่าครับครับ
ครับซึ่งจริงๆก็งานแรกที่เห็นก็คือเห็นจากของพี่อ๋อมนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะครับครับ
ครับที่พี่อ๋อมไปสัมภาษณ์แกตั้งแต่แกยังไม่ได้ทำเพจ
อ๋อนะฮะอืม
ครับก็รู้สึกว่าเอ้ยรถแบบนี้เรา
ครับ
มันเป็นธีมที่เราคิดว่าเราชอบ
อือฮึ อือฮึอือฮึ อืมอืมอืม
เพราะว่าผมส่วนตัวเองผมจะไม่ค่อยชอบ
อืม
รถบ้านที่ทำเป็นแบบไม้จ๋าๆทั้งคัน
อ๋อใช่ใช่
ครับเพราะมันจะดูรู้สึกว่ามันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีการแบบ ลูกเล่น
อ่า
ครับ
ก็คือก็เลยชอบแบบแนว
เป็นงานแบบเป็นงาน
บิวอิน
built-in
อืมอืมอืม
ครับรู้สึกว่าพอ built-in แล้วเลือกที่เป็นสี two-tone มันก็จะทำให้เหมือนเราอยู่บ้านนะครับ
อืม ครับ
อยู่บ้านแบบที่มัน
อืม
move ไปที่ไหนก็ได้ไปธรรมชาติได้
อืม อืมอืม
ครับพี่
อันนี้ถือว่าลงตัวหรือยังชอบไหมฮะที่ออกมาได้ขนาดนี้แล้ว
ก็ถือว่า เกือบ100%แล้วครับ
อืม
ครับ
ครับแล้วเราคิดว่าจะเพิ่มเติมอะไรอีกไหมฮะตรง
ก็จริงๆก็เหลือเก็บงานพวกงาน พวกภายในครับพวกผ้าม่านพวกมุ้งกันยุง
อืมอืม อืมอืม
อะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็นิดหน่อย
ถ้าพูดถึงระบบการตกแต่งภายในแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นคือระบบไฟ
ครับ
นะหลายๆคนเนี่ยก็คือมองหาระบบไฟแล้วก็อยากจะได้ไฟที่มันจบที่มันลงตัว เราได้ระบบไฟมาจากใครครับ
ก็ต้องปรึกษาก็ search เหมือนเดิมครับหากูรู
ครับ อือฮึอือฮึ
สุดท้ายก็เจอกูรูฮะเจ
น้องลิน
อน้องลิน
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
น้องลินคือน้องลินเขาจะทำเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยรถคันนี้น้องลินทำอะไรใส่ลงมาให้บ้างครับ
ก็ระบบไฟฟ้าของตัวนี้ครับก็จะมี
ครับ
แบตลิเธียมครับ
แบตลิเธียมกี่แอมป์ฮะ
ครับ 600 แอมป์ครับ
600แอมป์โอ้ยเบลเลอร์เลย
แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ครับ
ครับ
ขนาด 535 วัตต์ครับ
โอ้ ยใหญ่ทุกอย่าง
ครับ
นะฮะ
แล้วก็มีระบบชาร์จจากไดชาร์จรถยนต์ครับ
ระบบชาร์จจะได้ชาร์จรถยนต์ครับคือระบบชาร์จ3อย่างเลย
ครับ ครับสามระบบแล้วก็ระบบ
อืม
ไฟบ้าน
ครับไฟบ้านก็ชาร์จ
ระบบที่สาม
ครับ
ก็คือมีการสลับไฟแบบเร็วทีวีจอไม่ดับนั่งดูทีวีอยู่สลับ
ครับ อืม
ก็ยังเหมือนเดิม้สลับเร็ว
โอ แล้ว charger เราใช้ของอะไรฮะ
charger ของ
โซเออร์ป่ะ
โซเออร์ครับ
โซเออร์นะตัวเหลืองนะโอ้โหนี่ตัวนี้ก็สุดยอดเลย
ตัวเหลือง ครับ ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่ใครคนอยากรู้มากๆเลย อินเวอร์เตอร์ที่จะเอารถคันนี้อยู่
ครับ
ต้องเป็นตัวขนาดไหนฮะ
ตัวนี้เป็น ใช้งานต่อเนื่องได้
ครับ
4,000 วัตต์
4,000 วัตต์
ครับ
อื
peak
ม
8,000 วัตต์ครับที่เลือกมา
อืมโอ้โห ถือว่าตัวใหญ่แล้วนะฮะคือเป็นยี่ห้อ
ครับ
TBE
TBE ครับ
อืมตัวนี้ก็โอเคละนะฮะถือว่าโอเคละจบเลย
ครับ ครับจบ
นะฮะก็สามารถที่จะใช้ไฟได้เต็มที่เลยภายในรถ
ครับ
นะฮะ ก็โอเคเลยเอาละนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องเบิร์ตต้องรบกวนพาพี่ชมหน่อยละแต่ละจุด
ได้เลยครับยินดีครับ
นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเชิญครับเชิญฮะไปดูกันดีกว่าครับเชิญครับ
ครับ หลังจากได้ผมได้แบบลงตัวแล้ว
ครับ
ผมก็จะเริ่มหาพวก อุปกรณ์
ครับ
ความสะดวกอำนวยความสะดวกเช่นก็คือพวกซิงค์ล้างจาน
อือฮึ
ตู้เย็นหรือแม้แต่
ครับ
awning
อือฮึ
ครับผม
ครับ
ก็ search แล้วก็เจอโดเมติก
อืมใช้ของโดเมติกเลย
ครับ โดเมติกทั้งหมดเลยครับซึ่งผมได้ดีลกับเซลล์ของโดเมติกนะฮะซึ่งเขาก็ให้คำแนะนำที่ดี
ของดีเลย ครับ อือฮึอืม
ครับค่อนข้างดีแล้วก็แถม ยังมีส่วนลดพิเศษได้ด้วย
โอ้ย
ครับตอนแรกทุกคนก็จะมองว่าโดเมติกเนี่ย
ครับ
เหมือนจะเป็นแบรนด์ที่สวีเดนที่แพง
อ่าอ่าอ่าครับ
แต่ถ้าคุณคุยกับเซลล์ดีๆ
ครับ
แล้วก็มีในส่วนของส่วนลดดีๆเนี่ยผมว่าราคาไม่แพงเลย
ครับ
ครับ สวัสดีครับแล้วก็ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็น sink อะครับ
อ่าฮะ โอ้
ซึ่งจะเป็น two in one เป็น sink ที่
ครับ
เป็น sink ล้างจาน
ครับ
แล้วก็พร้อมกับจะเป็นตัวที่เป็นจุดหุงต้มเตาเป็นชุดเตา
อ๋อมีหัวแก๊สอยู่ในนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเราเลือกใช้ถังที่เป็นถังแก๊ส
อุ้ย อือฮึ
ครับใช้ถังแก๊สขนาดเล็ก
แล้วแก๊สแล้วแก๊สนี้เราใช้ถังยังไงฮะใช้แค่
ก็ ใช้เป็นถังลูกเล็กอะฮะถังแก๊ส
อ๋อลูกเล็กลูกเล็ก
ถังแก๊สที่เป็นปิกนิกอะครับ
อือฮึ 3 โลประมาณนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับใช่ครับก็จะอยู่ข้างในตู้
อ่าฮะโอเค
ครับ ก็จะค่อนข้างสะดวกแล้วก็ตัวนี้ผมให้ดูความแรงของน้ำก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ
ซ่อนเลย อือฮึ ครับ อุ้ย เยี่ยมเลยอ่ะ
<laughs> ครับ
แรงนะเนี่ยถือว่าแรงมาก
แรงเลยครับ
ไม่ธรรมดาเลยฮะออกแรงมากเลยนะปั๊มดีปั๊มดีปั๊มก็ดี
<laughs> อันนี้ก็ ปั๊มน้ำดีครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณเพจวงกลมขอบคุณวงกลม้
โอ ย
ครับแล้วก็
นะฮะ
ถัดมาผมจะเลือกใช้ตัวตู้เย็นนะครับ
ครับอือฮึ
ก็ตัวนี้ จะเป็น2ระบบก็คือเป็น12โวลต์แล้วก็220ครับจุดเด่น
ครับ อ๋อปรับได้เลยใช่ไหม
ก็คือจะสวิตช์ได้เลยใช่ครับแต่หลักๆเราก็จะเลือกใช้ที่เป็น12โวลต์
อืมอืม อื
ครับ
ม
ผมว่ามันเราใช้ตู้เย็นที่มันเหมาะสำหรับ RV เนี่ยผมว่าอันดับแรกคือมันปลอดภัย
ครับ ครับครับ
ครับ ผมมาเปิดให้ดูครับ เนี่ยฮะ
อืม
ก็ความจุผมไม่แน่ใจประมาณ35ลิตรประมาณเนี้ยถ้า
อืม ถ้าคิวก็ประมาณ1.7คิวประมาณนี้แหละ
จำไม่ผิด ประมาณเนี้ยครับใช่ครับก็เลือกใช้
เออประมาณนี้
Dometic หมดเลย
เหมือนตามโรงแรม
มันก็จะมีในเรื่องของ safety ฮะพวกนี้มันจะล็อก
อ๋อ
กันเวลาเดินทาง
โอเค
ครับครับ
นะฮะนี่คือโซนของตู้เย็น
ครับแล้วก็จะมีตัวไมโครเวฟ
นะครับอ่ะ ไมโครเวฟนะฮะ
ครับไมโครเวฟเนี่ยก็เลือกใช้วัตต์ที่น้อยที่สุดก็คือ800วัตต์
อ๋อ
ครับเพราะหลักๆเองเนี่ยผมว่าผมคงใช้แค่อุ่นอาหารอุ่นข้าวอุ่นทั่วไป
ครับ ครับ
ที่แบบสามารถทานได้เลย ครับเพราะว่าถ้าจะเป็น
อืม
cooking เนี่ยเราก็จะใช้เตาแก๊ส
อือฮึ
ครับอันนี้ก็สามารถทำงานได้เลย
ครับผม แล้ว แล้วอย่างนี้เบิร์ดคิดว่าจะทำกับข้าวในรถหรือว่าข้างนอกฮะอันนี้สไตล์ฝรั่งเลยนะที่ทำ
จริงๆ จริงๆใช่ฮะเราดูสไตล์ฝรั่งเราก็เขาก็จะทำในรถได้ในพื้นที่ที่มันมีจำกัด
อือฮึ ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ถ้าเรามีพื้นที่พอเราก็จะกาง awning แล้วเราก็ใช้แก๊สกระป๋องใช้เตาแก๊สทั่วไปได้
อ่าฮะ เออทำข้างนอกเนาะ
ใช่ครับรวมถึงพวกนี้อันนี้ก็จะเป็นในชุดของ จิบกาแฟ ครับจิบกาแฟยามบ่ายอะไรเงี้ยเราก็จะใช้เป็นตัว
อืม
เครื่องชงกาแฟเป็นครับเป็น
อ๋อ
machine coffee
อ๋อ
ครับก็จะค่อนข้างสะดวก
อ๋อ
นะฮะเนี่ยฮะ
โอ้เยี่ยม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 
ครับเนื่องจากว่าเรามีตัวนี้ฮะชุดอะแดปเตอร์ ก็ตัวนี้ผมก็เป็นได้ไอเดียมาจาก ก็สั่งมาจากต่างประเทศ
ดึงขึ้นดึงลงเลยใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยฮะผมให้ดูว่าเราจะถอด
อือฮึ
move ได้เลย
ครับ
เนี่ยฮะจึ๊บเก็บ มันประหยัดพื้นที่
โอ้ย ดูไม่ออกเลยนี่คือปลั๊ก
มันก็ ใช่ครับมันก็จะประหยัดพื้นที่
อือหือ โอ้เยี่ยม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 
เราจะใช้เราก็แค่ดึงขึ้นมา
อ๋อโอ้ย
พวกนี้ผมส่วนใหญ่ผมสั่งจาก
ราคาเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
ประมาณ700กว่าบาทนะครับ
ถ้ามีใครอยากได้700กว่าบาทนะ
อาลีเลยฮะ AliExpress ได้ครับ
อาลี AliExpress นะครับ
ส่งถึงที่ครับ
อุปกรณ์ส่วนมากนี่ของน้องเบิร์ดนี่สั่งมาจาก AliExpress ทั้งหมดเลยป่ะ
ในบางอย่างที่บ้านเราไม่พวกนี้
เตานี้มาจากไหน
ผมดีล โชคดีว่าเราได้ดีลกับทาง เขาเรียกตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะครับ
อือฮะ
ก็คือบริษัทมอเตอร์โฮม
อ๋อ
ครับใช่ครับแล้วก็ในพูดถึงเขาก็จะในเรื่องของที่เลือกใช้
เขา ครับ
ไม่เลือกนำเข้าไม่เลือกหิ้วเพราะว่าเขาจะมี
อืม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 
after sale service ครับมีบริการหลังการขายให้
อ๋อเขานำมาขายอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะเราก็ไปซื้อจากเขาได้เลย
บางอย่างเราติดตั้งแล้วมันมีอะไรหายเขาก็ยังช่วย support ให้ก็ยังส่งมาให้หรือมาติดให้
อือฮึ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวน้องเบิร์ตช่วยขอเบอร์ของไอ้
ของบริษัทของเซลล์ได้เลยครับ
พวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ข้างล่างนะฮะใต้คลิปนะครับโอเค
ได้เลยได้เลยครับได้เลยครับ
นะครับ อ่ะต่อไปเลยฮะ
ถัดมา ก็จะเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำโอ้โหอันนี้ไฮไลท์ครับ
ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแบบสมบูรณ์แบบ
อือฮึ
ครับใช้ได้จริง
ตรงไหนฮะ
ครับก็คือสามารถจะ ขับถ่ายชำระได้
ครับ
นะฮะอาบน้ำได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ล้างหน้าแปรงฟันก็สามารถจะใช้ได้แบบจริงจังเลย
ครับ
ครับถ่ายหนักถ่ายเบาได้รวมถึง ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำได้
โอ้โห
ครับ
พื้นที่มันกว้างขนาดไหนฮะตรงเนี้ย1
ประมาณเมตรหนึ่งเมตรคูณเมตร
เมตรคูณเมตรป่ะ อือฮึ
นะฮะดูจากห้องน้ำครับ
โอ้ ย
ก็ถือว่าแรงครับ
แรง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 
ครับใช้ได้จริงหมดเลย
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะใช้ได้จริงใช้ได้จริง
แล้วก็สุขภัณฑ์เองก็จะเป็นระบบกด
อือฮึ
ครับ
โถ
ใช่ครับ
โถเนี่ยไฮไลท์มันสวยมากๆเลยก็คือ
มันไม่ใช่แบบ
ราคาเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยครับ
ชุดทั้งหมดเลยใช่ไหม
ก็ วงกลมเป็นพลเพจจากร้านวงกลมจากร้านพี่ออฟเนี่ยนะครับ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นคนจัดทำให้หมดเนี่ยฮะกดได้เลย
อ๋ออือฮึ
ก็ใช้ได้หมด
โอ้ย
ใช้ได้เลยใช้ได้จริง
โอ้ยออฟต้องบอกราคามาแล้วนะเนี่ยออฟต้องบอกราคานะออฟห้ามปิดบัง
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมบอกไปเดี๋ยวเสียราคา
อืมอืมเออเออ
<laughs> ครับพี่
สุดยอดมากอะ
ก็
นะครับระบบฝักบัวนะครับแล้วนะ
ครับ ระบบน้ำ
ไม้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 เป็นอะไรฮะเนี่ย
ตัวนี้จริงๆหลักๆคือเป็นเหมือนกระเบื้องปูกระเบื้องนะครับของนี้
อ๋อ
ครับไม้พื้นก็จะเป็นจุดกันน้ำแต่ว่าพวกนี้ detail นี้ผมไม่มั่นใจ
เออเอองานช่างเนาะ
ครับใช่ครับตัวนี้ ก็ผมว่ามันมีพื้นที่ที่เราจะเปิด
อือฮึ
เพื่อระบายอากาศได้
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
อ๋อไปมาสไลด์อือฮึสไลด์สไลด์
ใช่ครับอันนี้คือเป็นของรถอยู่แล้ว
อือฮึ
ซึ่งถ้าผมยังไม่ได้ติดตั้งผ้าม่านเพิ่ม ครับ
อ๋อ
ตรงนี้ถ้าติด
ของรถอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นพื้นเป็นกระจกหน้าต่างของรถ
เราอาจจะต้องติดมุ้งลวด
ติดเป็นมุ้งลวดแล้วก็ติดเป็นม่าน
กันยุงออกนะเออนั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับเป็นม่านไว้เพิ่มหน่อย
กันยุงออกเพราะว่ายุงมันเข้ามาเต็มแล้ว
ครับ
โอเค
ครับผม
อ่ะต่อไปเลยครับ
ในส่วนของ มุมรับประทานอาหารของผมเอง
ครับครับครับ
ผมก็ได้เลือกใช้เบาะหมุน
อ่า
ครับเบาะหมุนที่เป็นตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเองก็เป็นเล็กคาเรลนะครับที่สามารถหมุนได้
โอ้ ย เลคาโล
ใช่ครับ ส่วนตัวชอบ
ทั้งคู่เลยเหรอ
ส่วนตัวชอบขับรถแบบแนวเบาะแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อแบบซิ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็เลยเลือกเปลี่ยนทั้งคู่เลย
โอ้โหสุดยอดเลย
นะฮะแล้วก็เราก็สามารถนั่งทานกาแฟนั่งทานอาหาร
ปึ๊บ
ตรงนี้ได้เลย
โอ้โห
ครับส่วนมุมนี้ฮะจริงๆก็เป็นมุมผมเองแหละครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเด็กๆเองเนี่ยเขาก็จะนั่ง
ครับผม อืม ครับ
มี activity ทำกิจกรรมดูทีวี
ส่วนมากจะดูทีวีดู YouTube
ครับใช่ส่วน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นมุมของผม
ครับ
ของแฟน
ครับ
ในการทำแบบทำอาหารแล้วก็รับประทาน
อืม
ครับ ก็เลยเลือกมุมนี้ไว้
อืมอืม
อาจจะต้องมีเก้าอี้สักตัวหนึ่ง
เออน่าเสียดายนะมันมีที่ตัวเดียวแต่ก็เอามาเสริมได้
ครับ ใช่ใช่ อาจจะเดี๋ยวเราหาเก้าอี้ที่มันเป็นพับได้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อือฮึ
ครับก็จะสะดวกพับเก็บก็จะง่าย
โอเค ปั๊บเรียบร้อยนะฮะ
ครับแล้วก็ในกรณีที่เราเสร็จแล้วเราจะเดินทางเราก็สามารถจะ
ครับ
move
อ่า
กลับไปได้ก็ง่ายๆครับพวกนี้เดี๋ยวนี้มันใช้เป็นระบบ
ครับผม ครับ
นะฮะ
ครับ มาเริ่มคล่องแล้วเว้ยเริ่มคล่องแล้วเว้ย นะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะ
แค่นี้ครับง่ายๆนะก็ พร้อมเดินทาง
พร้อมเดินทาง
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า
จริงๆตรงนี้ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่
ครับผม
เป็นเหมือนเป็น ชุด
ชุดนอน
living room ไหมฮะหรือว่าไงฮะ ชุดนั่
ห้องนั่งเล่นห้องนอน
งเล่นด้วยแล้วก็สามารถจะแปลงให้ไปเป็นห้องนอนด้วยทางของ interior เองเนี่ยเขาก็จะช่วยดีไซน์พวกพื้นที่เก็บ
ครับครับ อ๋อ
ครับพื้นที่เก็บด้านหลังด้านข้าง
เก๊ะนี่เรามีเก๊ะนี้เก๊ะเดียวใช่ไหม
จะมีด้านข้างด้วยครับด้านข้างนี้
อ๋อด้านโอ้ด้านข้างด้านข้าง
ครับแล้วก็จะมีด้านบน
แต่ตรงนี้เปิดเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม
ตรงนี้เราจะเลื่อนผลักตัวนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็จะเลื่อนออกมา
อ๋อ
ครับก็จะเก็บของได้
อืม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 
ฝั่งนี้จะเป็นแบตเตอรี่เป็น
ดึงออกจากด้าน ข้าง
power bat
อ๋ออืม
ครับ ก็จะมีด้านบนเพิ่ม
ครับอือฮึ
สามารถเก็บได้อีก2ชั้น
อ่ะขึ้นไปเลยครับ
เนี่ยฮะ
อือฮึ
เนี่ยฮะ
อ่า
ได้อีก2ชั้นเลย
นะฮะ
ด้านตนส่วนตู้นี้ก็จะเป็นแอร์
อ๋อนี่แอร์รถยนต์นะครับ
ครับแอร์ในกรณีครับเด็ก
ที่เก็บของเขาเยอะจริงๆอะเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยแต่มันซ่อนอยู่นะฮะ
<laughs> ซ่อนอยู่ครับ
อืม
ก็พยายามใส่ใช้พื้นที่เต็มประโยชน์เต็มสูงสุดนะครับ
ที่นอน
เดี๋ยวคือถ้าจะปรับเป็นที่นอนเนี่ยเราก็จะต้องมีการถอดโต๊ะ
อ่า
ก็จะหมุนออก
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะลองแล้วได้เลยครับจัดการเลยครับ
ครับ ใช่ เดี๋ยวต้องให้น้องลินช่วย
น้องลินน้องลินน้องลินเชิญ
ในนี้
น้องเบิร์ดครับแล้วความยาวของเตียงที่เวลานอนเนี่ย
ก็ ตัวนี้
ความยาวเท่าไหร่
มันประมาณ5 ฟุตอะครับ
5 ฟุต
ก็จะเป็น1.70 เมตร
ครับ
ครับ ก็จะนอนหลักๆนอนได้ประมาณ3 คนหลวมๆ4
อือฮึ
คนเบียดเบียด
อืม
ครับผมสายเบียดอยู่แล้ว ก็คงเบียดเบียดเอา
ครับ
ครับพี่
ได้เลยนะเนี่ยอือฮึ
อันนี้ก็ถ้ามีแบบผ้าปูเตียงหน่อย
ครับ
มีผ้านวมมีอะไรก็สบายละ
ครับผม
เนื่องจากเรามีแอร์
อือฮึ
ครับพี่
นะฮะก็ ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับ
ทีวีก็จะขยับได้ครับ เนี่ย
โอ้ทีวีปรับมาได้ด้วยนะฮะ
เผื่อถ้าเรานั่งโต๊ะข้างหลังรถเงี้ยฮะเราก็เปิด
ครับ ก็ดูทีวีจากข้างในรถได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อือฮึ โอ้โหเยี่ยมมาก
อันนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟโปรด
ๆครับ
ครับจากที่บ้านก็
อือฮึ
มาจัดไว้ที่ในรถเพิ่ม
อืม
อีกหนึ่งชิ้นเนื่องจากว่าตัวเครื่องเองผมว่ามันกระทัดรัดเป็นของเสี่ยวมี่
ครับ อ่ะอ๋อ
ครับแล้วก็ตัววัตต์ตัวการกินเนี่ยวัตต์เขาค่อนข้างต่ำ
ครับ อือฮึ
ครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ไม่ถึง1 นาที ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรงส่วนใหญ่ผมเลือกใช้ตัวแคปซูลของเนสเปรสโซ่ครับ
อ่าฮะ
มันก็สามารถใส่กันได้ใช้กันได้เลยครับ
ใส่กันได้เลยใช่ไหม อืม
เนสเปรสโซ่คุณภาพเขาก็นิ่มอยู่แล้ว
อือฮึ
ครับแล้วก็ทีนี้เราก็จะกดแก้วช็อต
ครับ โอ้นี่มันง่ายมากเลยนะคือ
ปุ่มเดียวครับ
คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วแคปซูลหนึ่งราคาเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ20กว่าบาท22 23 บาท
เหรอโอ้ไม่แพงอ่ะ
ครับ เนี่ยฮะเดี๋ยว
เช้าเช้าหนึ่งก็กินแก้วหนึ่ง
ใช่ครับ เดี๋ยวให้พี่อ๋อมลองชิมดูครับนะฮะสังเกตดูว่าเสร็จแล้วครับ
อือหือ
เข้ม
อร่อยฮะอร่อยมากๆเลย
รสชาติเข้มข้นเลยไหมฮะ
รสชาติเข้มข้นมาก อืม ใช้ได้เลยอ่ะ
ตัวนี้เป็น
เหมือนกับกาแฟดริป
ดริป
กาแฟสวนที่แบบว่า
สดๆเลยใช่
ไปตามสวนตามดอยเลยนะเนี่ย โอ้ยเหมือนกาแฟกะเหรี่ยงเลยอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นนาโปลีแคปซูลนะครับค่อนข้างจะ ความเข้มข้นก็จะระดับ10เลย
อ๋อ
ครับพี่
เออว่าเข้มข้นมากๆเลยคืนนี้นอนไม่หลับแน่ว่ะอือหือ
ราคาต่ำกว่า 2,000 บาท
เหรอ
รู้สึกจะประมาณ1,800กว่าบาทเองครับ
เอา 1,800
ใช่ครับใช่ครับก็คุ้มค่าเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ ครับ กาแฟตัวนี้นะฮะแล้วก็ซื้อแคปซูลนะครับแคปซูลนี้เราสามารถใช้ของเนสกาแฟได้เลยใช่ไหม
จริงๆหลักๆผมสั่งกับ Nespresso ออนไลน์ครับก็มันก็จะมีเขาก็จะมีรสชาติมีหลายๆแบบให้เราเลือก
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ครับก็แล้วแต่ความชอบชอบเข้มชอบอ่อนชอบ
อ่าฮะ
ครับก็เลือกได้
แล้วก็เอามาไว้เลยแต่ปกติแล้วเนี่ยเบิร์ดกินตัวไหน
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ผมชอบเข้มผมชอบนาโปลีครับตัวเนี้ยฮะ
อ๋อสีแดง
ใช่ครับสีแดงจะเข้มข้นหน่อยบางทีถ้าเราเบื่อเราก็ใส่ผสมนม
อืมอืม
ครับมันตีมีเครื่องตีฟองนมอีก
อ๋อ เออเหรอ
ใช่แล้วเราก็จะมีเป็นพวกนี้ฮะมันก็จะเป็นเครื่อง ทำฟองนมได้
เออเออเออ
ครับก็จะสะดวก
โอ้ยมีครบทุกอย่างจริงฮะคุณผู้ชมฮะ
ฮะ ครบเลยครับ
อือหือ
แต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับยังไม่เรียบร้อย
เออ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 เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
อือหือ นะฮะ เยี่ยมจริงๆครับ
awning ตัวนี้ผมเลือกใช้ก็เป็นของโดเมติก
โอ้ย
ด้วยไซส์ที่มันพอดีรถก็คือ3x3
3x3
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือเนื่องจากรถเนี้ยมันมีความสูงค่อนข้างเยอะ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ใช้แบบ awning ที่เป็นระบบมือหมุนอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันจะลำบาก
ใช่ครับ
เพราะต้องปีนรถขึ้นไปหมุน
ปีนใช่ใช่เหนื่อยเหนื่อยเลยล่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวให้น้องลินโชว์
น้องลิน
ครับหมุนเลย
ปึ๊บ
ยกนิดหนึ่ง
นะเออ
กลางมาเลย โอเค ข้อดีของ awning ตัวนี้คือในกรณีที่เราไม่มีมุมที่จะวางขาได้ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็จะมีตัวนี้ไว้เสียบ เป็นเหมือนเต็นท์
อ๋อ อ๋อ
ครับโอเคพี่ลิน
ดึงขามาเสียบมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูพี่ลินได้ละ นี่ฮะ
อ๋อสไลด์สไลด์สไลด์มาปึ๊บ
สไลด์ ชึบ
อ่าฮะ
แล้วก็
ไม่ระวังโดนรถ
นะฮะ มันต้องออกมาก่อนนี่พี่อ๋อมระวังนะฮะ นี่พี่อ๋อมต้องพี่ลินต้องหักเข้าอย่างนี้ก่อน มันถึงจะนั่นได้
ต้องสุดก่อน
ชึบใช่ครับต้องสุดก่อน
ผมเริ่มลงเม็ดแล้วนะคุณผู้ชม
ชา เดี๋ยวนะแล้วมันหมุนยังไงวะ
แล้วพี่
อันนี้พี่อ๋อมครั้งแรก นี่ไงพี่ลินได้ละ ข้างเดียวก่อนก็ได้มะข้างเดียวก็ได้
กดยังไงพี่
เดี๋ยวนะมาเดี๋ยวพี่ทำให้ข้างเดียวก็ได้ เนี่ย นี่ได้ละ
อ๋อสไลด์
แล้วก็ยกได้เลย
ครับ
ยกปุ๊บข้างใช่ไหมครับ แล้วก็ล็อก
ของโรแมนติก
พี่จะทำนะ
เท่ว่ะ
ชึบเดี๋ยวพี่ทางนี้พี่ก็เดี๋ยวนะนี่ทางนี้พี่ลิน พี่ลิน
ตัวนี้สไลด์ สไลด์เปิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมดูนะฮะสไลด์เปิดขึ้น
อึ๊บชึบ
สไลด์ขึ้น
เห็นไหม
ฝาครอบ
ได้ใช้แล้วแหละพอดีเลย ฝนตกพอดี ฝนลงพอดีเลย นี่ฮะมันจะเป็นสลักล็อกอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เสียบเข้าไปเลยแล้วก็กดล็อก ก็กดเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
แล้วก็ล็อก
หลังจากนั้นเราก็โยกปุ๊บล็อก
อ่า
เสร็จเลย
ร้อย
แค่นี้ก็
เยี่ยมเลย
กัน เรากางขาได้ไหมที่นึง อันนี้อ๋อ
เอาละนะคุณผู้ชมครับหลังจากชมความงามของรถน้องเบิร์ตนะครับนะบอกได้เลยว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะครับเป็นรถที่น่าจับตามองมากๆนะครับแต่ละรายละเอียดเนี่ยคุณผู้ชมฮะสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกับน้องเบิร์ตได้เลยนะครับว่านะฮะถ้าเกิดอยากจะได้แบบนี้เลยต้องไปทำที่ไหนฮะ
ก็อันดับแรกครับงานเฟอร์นิเจอร์งาน built-in ก็ต้องเพจเปียคุณออฟฮะคุณเพจวงกลม
ครับ ครับคุณออฟก่อน ครับผมงาน
ครับ
built-in ก็คือ
ติดต่อเข้าไปได้เลยครับ
ออฟวงกลมนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดใครอยากจะได้อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น sink นะฮะหรือว่าตู้เย็นนะครับแล้วก็ awning นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ ก็ต้องเป็นบริษัทมอเตอร์โฮม
ครับแอร์ติดมาที่ไหนฮะ
ครับ แอร์ผมใช้บริการของน้าเหลิมครับ
น้าเหลิม
ครับ
น้าเหลิมน้าเหลิมแอร์รถยนต์
น้าเหลิมมารถยนต์ร้านเจ้าดังฮะน้าเหลิมครับได้ครับ
<laughs> แอร์ camper van นะฮะโอเคนะครับแล้วก็น้องลินครับแล้วรถคันนี้ระบบไฟขนาดนี้ถือว่าเพียงพอกับรถคันนี้หรือไม่หรือว่าต้องมีการเพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับ
ก็จะมีตรงที่ ไดรถยนต์ครับต้องมีการเพิ่มขนาด
ครับ อ๋อต้องเพิ่มตอนนี้มันมีตอนนี้มันไดมันเท่าไหร่ฮะ
ครับ ไดตอนนี้อยู่ที่150แอมป์ครับ
อันนี้คือติดมากับรถจะร้อย
standard กับรถครับ
standard 50 150
ครับ
แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ครับ
ก็เพิ่มถ้าเราจะเอากระแสมา30แอมป์เราก็เพิ่มไปอีก30แอมป์ครับ
อ๋อเป็น180 ใช่ไหมฮะอือฮึอือฮึ
ครับ เพราะว่าเดิมๆมันก็จะได้อยู่ประมาณ7แอมป์ครับ
อืมฮึ
ที่ เราทดสอบที่การเปิดแอร์รถยนต์เบอร์สุดเลยครับเบอร์4แล้วก็
ครับ ครับ
เปิดทุกอย่างเปิดไฟหน้าเปิดอะไร
อืม
ทุกอย่างแล้วเราเอามาได้แค่7แอมป์ตอนนี้
อ๋อมาแค่7แอมป์เอง
ครับ
น้อยๆหน่อยเนาะ
ครับ
เอาละนะฮะแล้วถ้าเกิดใครสมมุติว่าถ้าใครอยากได้ระบบไฟ ต้องติดต่อน้องลินยังไงฮะ มีเบอร์ไหม
มีเบอร์ครับแล้วก็
บอกเบอร์เลยครับน้องลิน
Facebook ได้ครับ
อือฮึเบอร์อะไรครับ
080ครับ
ครับ
632
ครับ
0315ครับ
0315นะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ข้างล่างนะฮะเราทำอยู่ที่ไหนฮะ
ครับ อยู่ชลบุรีครับ
ชลบุรีเนาะ
ครับแถวอมตะนครนะครับ
อ๋ออมตะแต่เราก็สามารถที่จะส่งได้ทั่ว เกือบทั้งกรุงเทพเลยใช่ไหม
ครับได้ครับ
นะฮะทั่วประเทศดีกว่าเกือบทั้งนะโอเคทั่วประเทศกันแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเฟซเขาต้องติดต่อไงฮะ Facebook
Facebook ก็ รินบาบาครับ
อ่าฮะเดี๋ยว
RIN
อ๋อ
แล้วก็ BAR เว้นวรรคแล้วก็ BAR
อ๋อลินบาบา
ครับ
นะครับก็สามารถเข้าไปเป็นเพื่อนนะฮะแล้วก็สั่งของได้เลยพูดคุยได้ไปดูผลงานก่อนก็ได้ในเพจเฟซนะฮะ
ครับ ครับ ครับในจุดจอดนอนครับผมก็เอารีวิวลงเลย
อ๋อโอเคโอเคเอาละนะฮะเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นิดนึงเราคิดว่าเบิร์ดครับแล้วตรงนี้เราคิดว่าเรา ต้องเพิ่มเติมในส่วนไหนอีกไหมครับ
คือตอนนี้ เบื้องต้นในเรื่องของ อุปกรณ์เครื่องใช้ความอำนวยความสะดวกเนี่ยผมว่าก็น่าจะเพียงพอ
อือฮึ เพียงพอแล้วนะ
ครับเหลือแค่เราแค่ไปลองท่องเที่ยวจริง
ลองใช้จริง ลองใช้จริง
ครับแล้วเราจะรู้ว่ามันขาดเหลืออะไรต้องเติมหรือต้องเพิ่มครับ
อ่าฮะ ครับถามนิดนึงพอใจไหมขนาดนี้
ก็ ถือว่า ส่วนตัวพอใจแล้วก็คนที่มาดูมาเห็นก็รู้สึกทึ่ง
ครับ
ว่าโอ้โหมันทำได้ขนาดนี้เลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
รถคันนี้จอดอยู่ในหมู่บ้านนะคนผ่านไปก็จะเดินมา
อ่าฮะ มีหลายคนนะฮะแน่นอนเลยต้องมีคอมเมนต์ถามว่ารถรุ่นนี้หาได้ที่ไหน
จริงๆก็ค่อนข้างจะมีน้อยครับมันเป็นล็อตหนึ่งที่เขาเอาเข้ามาขายแล้วตอนนี้เองก็ผมว่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นคนเริ่มจะหาเพื่อมาทำเป็น
มีน้อยใช่ อืมอืม ใช่ครับ
camper van กันเยอะขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
หายากนิดนึงครับแต่ว่าพอมี
ใช่ครับ MG ถ้าเกิดตอนนี้ MG เอาไปทำอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือ service ในศูนย์ MG ได้เลย
ใช่คันนี้ก็ยังสามารถเข้า service ที่ MG ได้เลยครับ
ครับ เพราะถือว่าเป็นตัวใหญ่ที่เหมาะมากๆนะครับกับการที่จะมาทำ
ฮะ
นะครับนะฮะแล้วถ้าเกิดใครที่สนใจนะฮะอยากจะติดต่อกับน้องเบิร์ดเนี่ยติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
จริงๆส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ศึกษา
ครับ
อะไรเงี้ยแต่ถ้าจะถามจริงๆก็ติดต่อที่เบอร์มือถือก็ได้ครับ
ครับเบอร์เลยฮะบอกได้เลย
ครับ ก็ 08
08
05
05 06
06แล้วก็54ตัวครับ
โอ้โห
ครับ
0 08 05 06
ฮะ5555
ถ้ามี07อีกก็แจ๋วเลย 555นะฮะลงท้ายด้วย5555
ครับ
นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่น้องเบิร์ดได้
ก็สอบถามผมก็จะแนะนำ
แนะนำนะฮะ
นะเพราะส่วนตัวคือเป็นแค่ user
อ่าฮะ
ครับแต่ถ้าอย่างน้องลินนี่คือเขาเป็น
ครับผม
professor แล้ว
เป็นช่างเลยนะฮะช่างระบบไฟถ้าเกิดใครต้องการระบบไฟ
ใช่ครับก็จะครับ
ติดรถ
ก็น้องลินได้
น้องดินได้เลย
ถ้าอยากได้งานเฟอร์นิเจอร์หรูๆก็
นะครับ
พี่ออฟช่างออฟเลย
ออ ฟวงกลม
ใช่ครับ
นะฮะต้องบอกออฟวงกลม
ครับ
นะครับแล้วก็ สำหรับรถคันนี้ พี่ให้ A บวกเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ต้องให้ A บวกเลยครับต้องคันนี้ต้องถือว่า A บวกเลยดีกว่านะฮะถือว่าเป็นงานที่ไม่ผิดหวังจริงๆนะฮะพี่ที่ด้นด้านมาที่บอกว่าพอเห็นแล้วนะครับบอกว่า น้องออฟเนี่ยบอกว่ามีรถคันหนึ่งที่ ใช้ได้เลย นะครับผมก็เลยมาต้องมาดูพอมาดูมาเห็นกับตาแล้วจริงๆว่ามันได้จริงๆมันได้มากๆเขาเล่นอุปกรณ์
ครับ
ตัวท็อปอะพูดง่ายๆดีกว่านะฮะเล่นอุปกรณ์ตัวท็อปใส่เข้ามาแทบทุกตัวเลยนะฮะอุปกรณ์ Dometic นี่แทบทั้งชุดเลย
ก็ชุดหลักๆดีกว่าครับชุดหลักๆจริงๆ
หลักๆเลย
Dometic เขามีค่อนข้างเยอะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เราก็ยังค่อยๆค่อยๆค่อยๆเก็บเกี่ยวไป
ก็นี่ชุดหลักๆงานในแต่ว่าห้องน้ำตู้เย็นเอานิ่ง
ใช่ครับ
นะฮะ
ระบบชุดครัวใช่ไหมฮะซิงค์
ครัว ทั้งหมด
ใช่
นะมีอะไรฝากถึง camper van ชาว camper นิดนึง
จริงๆผมว่าในยุค โควิดนะฮะผมว่าคนที่สนใจแล้วก็เริ่มจะหา
ครับผม ครับ
ทำ camper van
ครับ
เพื่อไปท่องเที่ยวในจุดที่มันไม่ต้องไป แออัดกับคนผมว่าอันนี้คือเป็นไอเดียที่ผมเป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนั้นด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็เลยว่าอยากให้มาลองทำดูเอาที่กำลังก่อน
อือฮึ
เอาที่ชอบก่อนครับถ้าชอบแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณ
ครับ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้เราก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้กันก่อนนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะฮะเราจะไปที่ไหนก็ติดตามกันแล้วกันนะครับถ้าละไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ออมครับขอบคุณน้องลินครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่เบิร์ดครับสวัสดีครับดีครับ